เสียงเรียกจากพญานาค ตอนที่สี่สายเลือดแห่งนาคา
หลังจากคลี่คลายบ่วงกรรมในอดีต ดาวเหนือเริ่มสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในร่างกายและจิตใจของเธอ เหมือนบางสิ่งในตัวกำลังตื่นขึ้น ผิวเธอมีลายจางคล้ายเกล็ดปรากฏในยามค่ำ เธอสามารถจมอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าปกติ และบางครั้งขณะสวดมนต์ หน้าผากของเธอจะอุ่นร้อนขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เสียงในจิตกระซิบชัดขึ้นทุกวัน เจ้าคือผู้สืบสายเลือดแท้ของนาคา ไม่ใช่แค่ผู้ถือสัตย์เก่า คำว่าสายเลือดทำให้เธอสะดุดใจ เธอจึงกลับไปหายายเฒ่า ผู้ที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่ยังเยาว์ ยายเฒ่าเปิดห่อผ้าเก่าๆที่เก็บไว้ในกล่องไม้ ภายในคือผ้ายังพญานาคขาดรุ่ย กับจี้แก้วนาคาสายราวน้ำค้าง ของทั้งหมดเป็นของที่แม่เธอทิ้งไว้ก่อนจากไป แม่เจ้าบอกไว้ว่าลูกของนางต้องได้มันคืนเมื่อตื่นรู้ เพราะลูกมีเลือดของนาคาผู้เฝ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สายหนึ่งจากล้านช้าง น้ำตาดาวเหนือไหลริน เธอไม่เคยรู้เลยว่าความฝันในวัยเด็กที่เธอว่ายน้ำกับนาคานั้น คือความทรงจำจริง คืนนั้น เธอฝันอีกครั้ง ฝันถึงวังใต้บาดาลลึก บัลลังก์แก้วเรืองแสง ท่ามกลางสายน้ำมืดนิ่ง ตรงกลางมีพญานาคเฒ่า นั่งสงบนิ่งพร้อมเสียงแห่งปัญญา เจ้าคือนาคินี ผู้สืบสายเลือดจากวังบาดาล เจ้าคือผู้จะคืนสมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับธรรมชาติ เลือดนี้คือพร แต่ก็เป็นคำสาปหากใช้โดยไร้เมตตา หลังตื่นจากฝัน ผู้คนเริ่มหลั่งไหลมาหาเธอ บางคนเดินทางไกลจากเหนือสุดของประเทศ เพียงเพื่อบอกเธอว่า หนูเห็นพี่ในฝัน พี่ให้บทสวดที่ทำให้พ่อหนูหายป่วย หนูฝันถึงนาคาที่พูดชื่อพี่ออกมาชัดๆค่ะ ชื่อดาวเหนือเริ่มปรากฏในบทสนทนาแห่งความศรัทธา แต่เธอไม่ได้หลงไหลในชื่อเสียง เธอกลับเงียบลง และใช้เวลาอยู่หน้ารูปพญานาคมากยิ่งขึ้น ในคืนหนึ่ง เมื่อเธอสวดบทนะโมพุทธายะ นะมาพทาอิติสุโต สัมปติฉามิ เงาของเธอในกระจก เผยให้เห็นเสียงของพญานาคอยู่ลางๆ เหมือนเธอไม่ใช่เพียงหญิงสาวธรรมดาอีกต่อไป เธอรู้แล้ว สิ่งที่เธอแบกมาตลอดชีวิตไม่ใช่ความฝันลวง แต่มันคือสายเลือดของผู้เฝ้าขุมปัญญาโบราณที่กลับมา เพื่อฟื้นพลังแห่งศรัทธา ในยุคที่มนุษย์หลงลืมความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ และนี่คือการตื่นรู้ขั้นถัดไป ไม่ใช่แค่เสียงเรียก แต่คือหน้าที่ที่เลือดเธอเองตอบรับตั้งแต่ชาติปางก่อน